ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าดูคลิปแล้วเนี่ย คลิปนี้แล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะยิ้มตามแน่นอนนะครับ ทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับของน้องลาโบมือพิณเนี่ยครับทุกคน แล้วก็ได้มีชาวต่างชาติเนี่ยได้เอาคลิปที่ผมทำเนี่ยไป reaction ในช่องของตัวเองนะครับ ก็โอ้โหประมาณ 3-4 ช่องนะครับ ที่เอาคลิปที่ผมเผยแพร่เกี่ยวกับน้องลาโบเนี่ยเล่นพิณเนี่ยนะครับทุกคนก็ทางช่องของต่างชาติเนี่ยก็เอาไปเผยแพร่ต่อนะครับทุกคน สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับทุกคนน้องราโบนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมเคยทำนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับน้องลาโบนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาตินะครับ 2 3 4 ช่องนะครับของช่อง YouTube นะครับทุกคนก็ได้นำคลิปของผมที่ผมทำเนี่ยเอาไปทำ reaction ในช่องของตัวเองนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดู reaction ต่อเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ชาวต่างชาติเนี่ยได้เอาไป reaction แล้วนะครับ เรามาดูปฏิกิริยาของชาวต่างชาติดูนะครับ ว่าหลังจากที่เขาได้ดูคลิปที่ผมทำไปนะครับเกี่ยวกับน้องลาโบเล่นพิณไปแล้วเนี่ยครับทุกคนเขาเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ในการเมื่อได้ยินเสียงดนตรีเสียงพิณไทยของเราแล้วเนี่ยเขาจะแบบนี้หรือเปล่านะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ไปชมกันเลย
Hey.
โอ้โห
พิณไทยได้ทุกแนวครับทุกคน
ดูดิครับ
Both of them
โอ้โห
โอ้โห
are both.
ต้องบอกเลยว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ใครๆหลายคนนี่ชอบมากนะแม้แต่ผมก็ยังชอบเลยครับเพลงนี้ครับทุกคน
สุดยอด
เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนสาวต่างชาติถึงกับ
Who is Flabo?
โยกหัว
Where do I feel like I'm butchering that?
ตามเลยทีเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวไปฟังกันเลย
Who is Flabo? Shout out to Narong Channel. Thank you.
ดูดิครับ
Are you singing?
โอ้โหปฏิกิริยาเขาสุดยอด
Ooh. Hey. Nice. It is the one. Ay.
เขาอารมณ์ดีมากเลยนะครับ
Beautiful. This is beautiful.
Hey, yo. How? Hey, come on. Hey. Oh. Uh-huh. No, this is how they do their hands. No. Oh, okay. Ooh. Ooh, Nice.
ดูเวลาเขาเต้นนี่ครับโอ้ดูมีความสุขมากนะทุกคน ดูดิเต้นไปยิ้มไปครับ เต้นได้จังหวะมากเลยนะครับทุกคน ดูดิโอ้โห
Oh, it's so weird.
ดูมีความสุขอะดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นได้ยินเสียงพิณ อยู่ไม่นิ่งแล้วครับดูครับ
Why did she lose you guys? She's supposed to win this.
ผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับทุกคนผมก็ เนี่ยครับโยกตามเขาเหมือนกัน ก็ดูปฏิกิริยาเขาว่าเขามีความสุขมากแค่ไหนฮะเมื่อได้ยินเสียงพิณของน้องลาโบ ดูเอาครับโอ้โหสีหน้าเนี่ย
Ooh.
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเหมือนน้องลาโบเล่นพิณเลยครับเล่นไปด้วยยิ้มไปด้วยนะทุกคน ดูดิครับคอครับศีรษะนี่งึกงักงึกงักมือไม้มาเนี่ยโอ้โห
Bust my brain. Bust. I love it. I'm a foreign girl and I'm telling you I love it. <laughs> Ooh. Ooh. Damn.
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับได้ยินเสียงพิณไทยของเราแล้วโอ้โหมัน เสนาะหูจริงๆครับ
Labo, I hope you have a YouTube channel.
ฝรั่งเนี่ยถึง กับโยกหัวตาม
I hope you have a YouTube channel where you upload.
เลยทีเดียวต้องบอกเลยว่า
เป็นไงล่ะครับทุกคนครับโอ้โห ก็ปฏิกิริยาของ ชาวต่างชาตินะครับที่เอาไปทำคลิปนะครับทุกคนก็จะแบบ โยกตามเลยนะครับทุกคนอย่างนี้เลยครับทุกคนครับพิณไทยของเราเนี่ยมันทำให้ อารมณ์ดีนะครับทุกคนรู้สึกร่าเริงนะครับเมื่อได้ยินเสียงพิณเนี่ยใครๆได้ยินเสียงพิณเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโยกตามร่าเริงสดชื่นกันหมดทุกคนเลยนะครับทุกคนเอาละทุกคนครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ เสียงพิณของน้องหล่าโบว์นะครับตอนนี้ก็หลายโซเชียลนี่พากันแชร์กันเยอะมากนะครับทุกคน ต่างชาติก็นำไป reaction นะครับหลายช่องทางนะครับเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Hey.